ชาวสิงห์นะคะในช่วง 16 ถึง 31 มีนาคมนะคะมีดาวใหญ่ย้ายนะคะคือดาวราหูนะคะราหูเป็นตัวแทนเรื่องของคู่ครองนะคะคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนนะคนอุปถัมภ์นะคะดังนั้นเมื่อราหูย้ายนะคะจะส่งผลกับเรื่องเหล่านี้อย่างไรบ้างนะคะไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีสิงห์ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะใครไม่ทราบลัคนาดูจากวันเกิดนะคะ16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนก็ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะช่องของเรานะคะเป็นคอนเทนต์เรื่องการพยากรณ์นะใครสนใจศาสตร์ทางด้านนี้นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับในช่วงครึ่งหลังมีนาคมนะคะดวงดาวของชาวสิงห์นะคะไปรวมอยู่ในภพอรินะคะกับภพสุภะค่อนข้างเยอะนะคะทำมุมตั้งฉากกันดังนั้นเรื่องของสุภะก็คือเรื่องของเป้าหมายเรื่องของความเจริญก้าวหน้านะคะเรื่องของการต่อยอดนะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะและภพอรินะคะก็คือปัญหาอุปสรรคนั่นเองบางคนเป็นเรื่องของอุปสรรคในความก้าวหน้าบางคนเป็นเรื่องความยากลำบากแก้ไขปัญหารวมถึงบางคนหมายถึงเรื่องของภาระหนี้สินนะคะซึ่งเนื้อหาก็จะเกี่ยวข้องกับ2เรื่องนี้เป็นหลักนะคะในเดือนมีนาคมนะคะครึ่งหลังนะคะสำหรับในเรื่องของสุภาอริเนี่ยมันเป็นเรื่องของการฝ่าฟันนะเพื่อจะต้องให้ได้อะไรมาบางอย่างเรื่องของการมีเป้าหมายนะคะเพื่อที่จะไปให้ถึงนะให้สำเร็จให้ได้นะคะดังนั้นเป็นจุดของความเหน็ดเหนื่อยเป็นจุดของความแก้ปัญหาเยอะหน่อยนะคะสำหรับครึ่งเดือนหลังนะคะสำหรับดาวประจำตัวนะคะของชาวสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์นะคะณเดือนมีนาคมนะคะครึ่งหลังนี้นะคะดาวประจำตัวจะไปอยู่ในภพมรณะนะคะมีกำลังเป็นอุจจาวิราชนะอุจจาวิราชก็เกือบจะมหาอุดแล้วนะคะดังนั้นดาวตัวเรามีกำลังค่อนข้างดีนะแต่ว่าอยู่ในภพมรณะนะคะดังนั้นในส่วนหนึ่งชาวสิงห์อาจจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อยนะไปนู่นมานี่ในระยะสั้นก็ได้บางคนก็มีการเดินทางไกลปะปนอยู่ในนั้นด้วยนะเป็นช่วงๆนะคะเรียกว่าไม่ค่อยได้อยู่นิ่งอะ่ะเนื่องด้วยดาวตัวเรามีกำลังสูงนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นความตายก็ได้เรื่องสุขภาพนะคะเรื่องของงานที่เป็นงานสีดำก็ได้นะหรือไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การต่างประเทศนะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเนี่ยมีสิ่งให้เราต้องไปจัดการนะคะรวมทั้งมรณะนะคะก็เป็นเรื่องของ การไปเกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษก็ได้อะไรเก่าๆเดิมๆที่นะเสียไปแล้วนะก็ไปเกี่ยวข้องนะเช่นการไปไหว้การไปเคารพนะการไปจัดแจงเรื่องของงานบุญงานวัดนะคะก็ได้นะคะดาวพระเกตไปกระตุ้นเรือนสุภะนะก็เป็นเรื่องของการเดินทางเช่นเดียวกันนอกจากนี้นะคะดาวพระเกตไปกระตุ้นเรือนนี้นะส่งผลให้ ชาวสิงห์มักมีเรื่องของธุระด่วนๆเข้ามานะเรื่องการเดินทางด่วนอย่างที่บอกนะคะรวมทั้งเรื่องของไอเดียความคิดก็บรรเจิดในขณะที่นะบางครั้งก็รู้สึกได้ว่าตัวเรามีไอเดียหรือความคิดที่ฟุ้งซ่านไปบ้างนะบางคนก็กังวลวิตกถึงปัญหาต่างๆว่ามันจะ สุดท้ายจบลงอย่างไรจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะหรือวิตกกังวลเรื่องอนาคตชีวิตของเรานะอาจจะมีแวบๆเข้ามานะคะสำหรับในจังหวะที่ดาวตัวเรานะจะมีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆนะคะจนถึงประมาณเมษายนก็เป็นมหาอุดนะดังนั้นเนี่ย ในช่วงนี้นะคะ ดาวไปอยู่ในภพอริเยอะนะและเป็นดาวคู่ศัตรูด้วย ชาวสิงห์จะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ เรียกว่าอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายนะ เรื่องของการมีสมาธิสั้นนะทำอะไรก็แบบปุบปับรวดเร็วนะอยากให้มันเสร็จเร็วๆนะคะ เรื่องของการตัดสินใจนะอาจจะเรียกว่าใช้เหตุผลน้อยเนื่องจากขาดสตินะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสกำลังจะมีทิศทางในการย้ายเข้าสู่เรือนมรณะ ซึ่งเป็นพินทุบาทนะคะนั้นเรื่องของเหตุผลเรื่องของสติปัญญาอาจจะเขาเรียกว่าใช้น้อยลงนะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะยิ่งความร้อนมากระตุ้นนะคะ เมื่อดาวตัวเรามีกำลังเยอะเนี่ยเขาเรียกว่าโมโหได้ง่ายนะทำอะไรที่ขาดสติได้ง่าย แล้วก็พูดคุยเจรจามีแนวโน้มแตกหักได้ง่าย ดังนั้นแจ้งเป็นข้อมูลไว้ให้กับชาวสิงห์นะคะสำหรับในส่วนของดาวการเงินนะคะณช่วง มีนาคมดาวพุธนะคะจะย้ายประมาณวันที่ 18 มีนาคมนะคะการย้ายครั้งนี้ก็มีกำลังเป็นทั้งประและนิดนะถือว่าเป็นจุดกำลังที่ค่อนข้างอ่อนและน้อยที่สุดในวงรอบของการโคจรดาวพุธนะคะก็ส่งผลให้รับผลการเงินนะเป็นไปแบบช้าๆแล้วก็อ่อนตัวลงนะเนื่องจากดาวพุธนะคะมีกำลังน้อยนอกจากนี้นะคะเรื่องของการรับปากนะจากทางลูกค้าหรือเรื่องของผลประโยชน์การเงินบางครั้งก็แคนเซิลกันได้ง่ายๆเรื่องการเลทเลื่อนก็มีได้บ่อยนะคะเรื่องการนัดหมายนะดูไม่ค่อยจริงจังหรือการรับปากจากใครในช่วงนี้ว่าอาจจะทำนู่นนี่นั่นให้เราบางครั้งก็ดูไม่ค่อยหนักแน่นเท่าไหร่นะดังนั้นเรื่องต่างๆในช่วงเวลานี้ต้องใช้ความอดทนสูงแล้วก็ การนัดหมายนะคะก็ยืนยันนัดให้เรียบร้อยก่อนออกเดินทางนะคะเรื่องของการ มัดจำนะเมื่อรับออเดอร์สินค้าการสั่งจำนวนเยอะนะคะก็ป้องกันไว้นะคะดีที่สุดนะคะสำหรับในส่วนของเรื่องข้อมูลเอกสารระมัดระวังเรื่องมีปัญหาผิดพลาดเอกสารนะคะเรื่องโทรศัพท์มือถือเครื่องมือสื่อสารมีปัญหาได้ง่ายเรื่องของการติดต่อสื่อสารตกหล่นนะคะเรื่องของอุปกรณ์ส่งสัญญาณภายในบ้านในที่ทำงานนะคะมีปัญหาอะไรเงี้ยก็ต้องแก้ไขหรือว่ารู้สึกว่ามันช่วงนี้นะใช้งานได้ไม่เต็มที่ขาดขาดเกินเกินนะคะ นอกจากนี้นะคะในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุนะก็ระมัดระวังไปในเน้นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเรื่องของการหกล้มนะเรื่องของข้าวของแตกหักเสียหายนะคะรวมทั้งเรื่องของการเสียหายในเรื่องของ ข้าวของภายในบ้านนะรถรายานพาหนะนะคะก็ระมัดระวังเรื่องการแตกหักนะคะเรื่องของการ ข้าวของพังอ่ะนะแล้วเราก็มีภาระต้องซ่อมแซมนะคะในส่วนหนึ่งเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในครัวเรือนระมัดระวังเรื่องการหกล้มกระแทกการเป็นแผลนะเสียเลือดนะคะสำหรับในส่วนของดาวราหูนะคะจะมีการยกย้ายในวันที่31นะคะมีนาคมราหูเป็นตัวแทนเรื่องของคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญานะคะหุ้นส่วนเรื่องของเพศตรงข้ามนะการให้ได้รับการอุปถัมภ์ต่างๆนะคะจากเดิมที่มีกำลังน้อยมานานนะคะปีครึ่งนะนับถอยหลังไปนะคะก็เฟดลงทั้งเรื่องลูกค้าเฟดลงทั้งเรื่องหุ้นส่วนก็ช่วยกันได้น้อยลงนะเรื่องของการที่ ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะน้อยนะจากเรื่องของคนเดิมๆคนเก่าๆที่เคยอุปถัมภ์กันมานะคะ หลังราหูย้ายนะคะ วันที่ 31 มีนาคมนะคะ ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้นะคะ มีกำลังดีขึ้นนะคะ เล็งไปที่เรือนสหัชชะนะ แสดงว่าเราเนี่ยจะได้ประโยชน์จากเรื่องของแวดวงสังคม บางคนนะคะ ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จได้จากเพื่อนนะคะ จากคนรู้จักจากแวดวงต่างๆ มาสนับสนุนนะ มาเป็นคนดันเรานะคะ ให้มีความก้าวหน้ามากขึ้น บางคนเป็นเรื่องของคู่ครองนะคะ ที่กลับมาให้ความช่วยเหลือนะ หรือเขามี power มีศักยภาพนะคะ กลับมาเรียกว่าหนุนดันเราเหมือนเดิมนะ บางคนเป็นเรื่องของการมีโอกาสพบหากัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะ คนที่เข้ามาเกื้อหนุนทางการค้า ไม่ว่าจะเป็นลูกค้า ไม่ว่าจะเป็น คนในแวดวงนะ หรือบางคนก็เป็นเพศตรงข้ามที่แบบมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะอาจจะไม่ลึกซึ้งก็ได้เป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่าเราจะมีโชคทางด้านนี้นะคะ หลังจากราหูย้ายนะคะสำหรับดาวพฤหัสเนี่ยนะจะย้ายตามในวันที่ 8 เมษายนนะคะ ดาวพฤหัสจะไปเป็นพินทุบาทในภพมรณะนะคะ ดังนั้นเนี่ย ชาวสิงห์นะก็ต้องเข้าใจว่าดาวพฤหัสของเราก็จะเรียกว่ามีกำลังที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องของการสนับสนุนตัวเรา ดาวพฤหัสเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของหน่วยงานองค์กรราชการนะ ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการต้องเข้าหาคนใหญ่คนโตนะ เรื่องของการประเมินเรื่องของการได้รับการอนุมัติเนี่ย มักจะประสบปัญหาเรียกว่าสะดุดติดขัดจากคนที่มีอำนาจสูงกว่านะคะ คนที่เขาเรียกว่ามีอายุมากกว่าเราอะนะ จากเดิมที่เคยดีเคยน่าเชื่อถือหรือเคยให้ความ รับปากว่าจะช่วยเหลือนะ มีการพลิกผันได้นะคะ เรื่องของความหวังอะไรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าความเป็นพินทุบาทก็คือจุดด่างในดวงนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องของงานราชการนะ ถ้าต้องเกี่ยวข้องกับ ผู้หลักผู้ใหญ่มากๆเนี่ย ก็ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยนะ ในเรื่องของความก้าวหน้านะคะสำหรับเรื่องการเรียนการศึกษาก็เช่นกันนะ ใครที่ทำงานในแวดวงการเรียนการศึกษานะคะ เรื่องของหน่วยงานองค์กรที่เป็นราชการมากๆเนี่ยอาจจะเดือดร้อนจากกฎเกณฑ์กฎระเบียบอะไรที่ออกมาใหม่ทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ เรื่องของเป้าหมายทางการค้านะ จึงต้องหันเหไปในเรื่องของเอกชนนะ เชิงพาณิชย์ให้มากนะคะสำหรับชาวสิงห์นะคะ รวมทั้งนะไปเน้นเรื่องคนอายุไล่เลี่ยไปเน้นเรื่องของกลุ่มแวดวงของเราจะดีกว่าส่วนเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะ ถ้าไม่เกี่ยวก็พักไว้ก่อนนะคะสำหรับในส่วนของดาวที่โดดเด่นในช่วงครึ่งหลังมีนาคมนะคะ ก็เป็นดาวอังคารอยู่ดังนั้นนะใครที่กำลังจะสนใจเรื่องของสินทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ตกแต่งสถานที่นะ การลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือบางคนย้ายบ้านย้ายร้านนะ เรื่องของการ ตกแต่งสถานที่เพื่อร้านค้านะ หรือการสร้างประโยชน์สร้างกำไรจากเรื่องของการก่อสร้างนะ การรับเหมานะคะ หรือเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งภายในบ้านทั้งหลายแหล่นะ ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ มีโอกาสดี ดังนั้นชาวสิงห์ที่กำลังจะมีภาระในเรื่องการผ่อนบ้านผ่อนรถระยะยาวนะ ถือว่าก็เป็นช่วงปีที่เหมาะสมนะคะ นอกจากนี้เรื่องของครอบครัวเรื่องของเครือญาตินะก็มาเป็นตัวสนับสนุนสำหรับชาวสิงห์มากขึ้นนะจากเดิมที่อาจจะห่างเหินหรือห่างไกลหรือไม่ค่อยได้เจอก็จะมีแนวโน้มเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้นอาจได้พึ่งพาอะไรเกี่ยวกับคนทางบ้านนะญาติพี่น้องนะคะมากขึ้นนะคะสำหรับดาวเสาร์ของชาวสิงห์นะคะยังคงอยู่ในภพอรินะเป็นเกษตราธิบดีแบบยาวๆไปเลยถึงวันที่1มีนาคม 2566 นะเรียกว่าข้ามปีไปเลยนะคะนั้นดาวเสาร์เนี่ยเป็นอุปสรรคขัดขวางนะไม่ว่าจะเป็นทางบุคคลก็ได้บางคนนะมีเจ้ากรรมนายเวรในที่ทำงานนะคะบางคนต้องอดทนกับอุปนิสัยของใครบางคนนะที่อยู่ใกล้ตัวแล้วแบบหลบหลีกไม่ได้นะคะหรือบางคนมีอุปสรรคปัญหาจากรอบตัวเนี่ยนะเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ มันแก้ยากอะ่ะมันเป็นเรื่องอะไรที่เราต้องอดทนเป็นเรื่องที่แบกรับเป็นเรื่องที่แบบกวนจิตกวนใจนะคะอันนั้นชาวสิงห์ก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าอุปสรรคเนี่ยอยู่ค่อนข้างนานเรียกว่าต้องทำใจนะคะรวมทั้งมีเรื่องของการแก้ไขปัญหาทางการงานที่เป็นเรื่องเฉพาะหน้าบ่อยเหมือนกับว่ามันแก้ไขแล้วมันก็ยังไม่นิ่งสักทีนะดังนั้นชีวิตก็จะมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่เรื่อยๆนะกับสิ่งที่เข้ามานะคอยให้เราเนี่ย ผิดแผนอยู่เรื่อยคอยให้ต้องแก้ไขปัญหาอยู่เนืองๆนะคะนอกจากนี้บางคนมีภาระเกี่ยวกับทางครอบครัวนะเช่นอุปถัมภ์ญาตินะเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูบุพการีเป็นเรื่องของภาระหนี้สินต่างๆก็ถือว่ายังคงเป็นภาระระยะยาวนะคะสำหรับในช่วงมีนาคมนะคะครึ่งหลังนะชาวสิงห์ก็จะมีแนวโน้มทิศทางการเปลี่ยนไปของดาวใหญ่ประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับเรื่องการงานนะเรียกว่าดาววิปริตมาตั้งแต่มกราคมนะถ้าหากคุณยังรู้สึกว่างานยังไม่ลงตัวสักทีเรื่องของการงานขยับค่อนข้างช้าหรือการลงทุนอะไรต่างๆก็ดูหนืดหน่วงไปหมดนะคะก็รอวันที่1เมษายนนะคะที่ดาวศุกร์จะมีการเดินโคจรเป็นปกตินะหลายๆอย่างในเรื่องการงานก็ถือว่าจะแก้ปัญหาได้นะคะสำหรับเนื้อหานะคะของชาวสิงห์นะในช่วงครึ่งหลังมีนาคมประมาณนี้แล้วพบกันใหม่กับเนื้อหาของดาวพฤหัสย้ายในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ